สวัสดีครับ ผมนายนฤพล น่วมสิริ หัวหน้าโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ สำหรับโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบนะครับเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อปี 2566 ครับ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทางการศึกษาหลายหน่วยงานด้วยกันเลยครับ โครงการนี้จะเน้นให้โอกาสนักเรียนที่มีความสนใจ ความชื่นชอบ และความถนัดทางวิทยาศาสตร์ เมื่อนักเรียนมีโอกาสได้เข้ามาร่วมโครงการนี้แล้ว เราจะพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีให้กับนักเรียนครับ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบจะเปิดในระดับชั้นม.1 ถึงม.6 เลยครับ ระดับชั้นละ 1 ห้อง ห้องละ 40 คนครับ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบจะมีรายวิชาเพิ่มเติมเฉพาะของตนเองครับ โดยในระดับชั้นม.1 จะเรียนในรายวิชาของเล่นของใช้ ในรายวิชานี้นักเรียนจะได้รู้กลไก พลังงาน และหลักการทางวิทยาศาสตร์ของของเล่น และของใช้ในชีวิตประจำวันครับ ส่วนในอีกหนึ่งรายวิชานั้น คือรายวิชาพลังงานเพื่อการเกษตร ในรายวิชานี้นักเรียนจะได้รู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนต่างๆ พร้อมกับได้ลงมือทดลองด้วยครับ ในระดับชั้นม.2 นักเรียนจะได้เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับความงาม ในรายวิชานี้นักเรียนจะได้รู้จักการดูแลตนเองให้เหมาะสมกับวัย พร้อมกับได้ทำการทดลองและผลิตผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความงาม เช่นสบู่ครับ ในอีกรายวิชาหนึ่งจะเป็นรายวิชา Robotics ในรายวิชานี้นักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ การเขียนโค้ดสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้อย่างอัตโนมัติในชีวิตประจำวันครับ ในระดับชั้นม.3 นักเรียนจะเรียนในรายวิชา Smart City and Data Science และชุมชนสร้างสรรค์ครับ ส่วนในระดับชั้นม.4 นักเรียนจะเรียนในรายวิชาเทคนิคปฏิบัติการเบื้องต้น ในรายวิชานี้จะเป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับนักเรียนในการใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ในห้องปฏิบัติการครับ และในอีกหนึ่งรายวิชาจะเป็นรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยเบื้องต้น จะเป็นการฝึกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนครับ ส่วนในระดับชั้นม.5 และม.6 จะเป็นการบูรณาการเข้ากับวิชาหลักครับ จุดเด่นของเราคือ เรามีรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมเฉพาะของตนเองครับ ที่เน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ปฏิบัติจริง พร้อมกับมีห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์เฉพาะของโครงการเรา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในโครงการครับ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบของเราไม่มีการเก็บค่าบำรุงการศึกษาเพิ่มเติมครับ เราจะเก็บค่าเทอมเท่ากับห้องเรียนปกติเลยครับ เนื่องจากโครงการเราต้องการนักเรียนที่มีความสนใจ ความชอบ หรือความถนัดทางวิทยาศาสตร์ ในขั้นตอนการสมัครเนี่ยเราจะมีให้นักเรียนเนี่ยเลือกว่าจะประสงค์หรือไม่ประสงค์เข้าห้องโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบครับ ถ้านักเรียนเลือกประสงค์เข้าโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบเราจะนำคะแนนของนักเรียนมาคัดเลือก และนำ40 ลำดับแรกเข้าร่วมโครงการครับ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage YouTube และ TikTok ครับ โดยค้นหาคำว่า ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ
แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนอุตรดิตถ์กันนะคะ